สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะโดยเรียนเรื่องพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันค่ะ พราหมณ์ฮินดูนะคะเป็น ศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะคะในรูปนี้จะเป็นเทพสามองค์ของพราหมณ์ฮินดูนะคะมี พระพรหมพระนารายณ์แล้วก็พระศิวะนะคะ สามอย่างนี้รวมกันเรียกว่าตรีมูรติค่ะ แล้วก็ชาวฮินดูเนี่ยจะแบ่งพิธีกรรมออกเป็นสี่หมวดด้วยกันนะคะ หนึ่งสำหรับกฎสำหรับวรรณะนะคะพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมีด้วยกันสี่วรรณะนะคะ วรรณะที่หนึ่งก็คือวรรณะสูงสุดก็คือวรรณะพราหมณ์รองลงมากษัตริย์สามแพทย์สี่สูตรค่ะและก็จัณฑาลนะคะเราไม่นับว่าเป็นวรรณะนะคะนักเรียน สำหรับวรรณะเนี่ยเดิมเนี่ยแต่แต่เดิมอะเรามีการปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยเคร่งครัดเท่าไหร่นักหนึ่งคือการแต่งงานก็คือ เราจะแต่งงานข้ามวรรณะกันไม่ได้นอกวรรณะก็อย่างเช่นครูวรรณะพราหมณ์ครูจะไม่ครูไม่สามารถแต่งงานกับคนที่วรรณะศูทรได้ครูวรรณะพราหมณ์ครูสามารถแต่งงานกับคนที่วรรณะพราหมณ์เท่านั้นนะคะนักเรียนสองการกินอาหารนะคะ มีข้อกำหนดว่าสิ่งไหนกินได้หรือกินไม่ได้คนวรรณะที่ต่ำกว่าจะไม่สามารถปรุงอาหารให้กับคนที่วรรณะสูงกว่ากินได้นะคะสามนะคะการประกอบอาชีพเราต้อง ทำอาชีพตามที่เขากำหนดมาอย่างเช่นครูวรรณะศูทรครูก็มีหน้าที่แค่ขัดห้องน้ำกวาดถนนอะไรเงี้ยค่ะนักเรียนเราไม่สามารถไปจะไปทำงานของวรรณะอื่นๆได้นะคะสองพิธีประจำบ้านค่ะหรือพิธีสังสการนะคะเป็นพิธีที่คนที่มีอยู่ในวรรณะพราหมณ์กษัตริย์แล้วก็แพทย์เนี่ยที่ต้องทำเนี่ยมีอยู่สิบสองอย่างด้วยกันคือหนึ่งพิธีตั้งครรภ์ค่ะพิธีครรภ์สองพิธีเด็กมีลมปราณสามพิธีแยกหญิงตั้งครรภ์สี่พิธีคลอดบุตรห้าพิธีตั้งชื่อเด็กหกพิธีนำเด็กออกไปดูดวงอาทิตย์เจ็ดพิธีป้อนข้าวแปดพิธีโกนผมเก้าพิธีตัดผมสิบพิธีเริ่มการศึกษาสิบเอ็ดพิธีกลับเข้าบ้านและสิบสองพิธีแต่งงานค่ะ อ่าต่อไปนะคะพิธีที่สามเรียกว่าพิธีศาสตร์ค่ะพิธีศาสตร์เนี่ยก็คือการทำบุญอย่างหนึ่งให้กับผู้ล่วงลับล่วงลับไปแล้วนะคะอย่างเช่นบิดามารดาบรรพบุรุษนะคะ จะทำกันในจะทำกันในเดือนที่สิบตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำถึงวันแรมสิบห้าค่ำนะคะ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยเขาเรียกว่าการทำ บินดะนะคะหมายถึงว่าก้อนข้าวเนี่ยที่เราจะถวายอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วบินดะเนี่ยจะทำแปดที่ได้แก่บิดาปู่ปู่ทวดตาตาทวดบิดาของตาและพระศิวะเทพอีกสองที่นะคะต่อมาค่ะพิธีที่สี่นะคะก็คือพิธีเนี้ยจะแตกต่างกันไปทำตามวันนั้นนะคะคือก็คือพิธีบูชาเทวดาค่ะถ้าเป็นวันนะสูงนะคะก็จะมีการสวดมนต์ภาวนาอาบน้ำชำระร่างกายและก็สังเวยเทวดาทุกๆวันเลย พิธีสมโภชการถือศีลนะคะและในวันศักดิ์สิทธิ์ก็ไปนมัสการบำเพ็ญกุศลให้กับเทพในเทวาลัยนะคะถ้าเป็นวรรณะต่ำเนี่ยก็จะปฏิบัติแตกต่างกันออกไปอีกทีนะคะสำหรับพิธีกรรมของสี่อย่างของพราหมณ์ฮินดูนะคะก็มีแค่นี้นะคะมีอะไรบ้างขอทวนนะคะนักเรียน หนึ่งพิธีสำหรับกฎ วรรณะ สอง พิธีประจำด้านหรือว่าพิธีสังฆศาสังฆการ สี่ สาม พิธีศาสตร์แล้วก็สี่พิธีพิธีบูชาเทวดานะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ